ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคลินิกความงามชื่อดัง Mariza Wellness Clinic ที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ความงามแบบองค์รวม ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะของผู้บริหารสาวสวยไฟแรงนะคะคุณปุณณภาประธานกรรมการบริหารบริษัทสลิมเวลเนสเอเชียจำกัด ที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้นนะคะจัดงาน Seven Wonder Seven Anniversary of Mariza Wellness Clinic เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีนะคะแห่งความมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนทุกวันเป็นวันของคุณ ไปเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ชั้น จี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต พร้อมขนทัพศิลปินชื่อดังนะคะเข้าร่วมงานไม่ว่าจะเป็นหนุ่มซีพฤกษ์หนุ่มนุนิวนะคะแล้วก็หนุ่มไบร์ทแล้วก็อีกมากมายเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ด นะคะ ก็มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่เรานำมาตอบแทนแล้วก็มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ค่ะ
อืม
Seven Wonder Seven Anniversary นะคะ of Marisa Clinic ค่ะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันมหัศจรรย์ของทุกคน
อา อา
ก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด ต้องมารอลุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วย
เออ จะมีพรีเซนเตอร์ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ?
แน่นอนค่ะ
อุ๊ย ใช่คนข้าง ๆ หรือเปล่าคะ
อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะปีที่แปดนะคะ
เออ อา
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มา
อา
ไม่ได้มารอฟังปีหน้า
ค่ะ
อวยพรด้วยครับผมอวยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากๆแล้วก็โอ้โฮ
นี่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ปีแรกของมาริซ่า
หลายปีแล้วครับ ใช่
น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนุชด้วย
โอ้โฮ <chuckles>
น่าจำได้จำ
อายุ
จำได้ไหม จียังจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทาง
จำได้ไหมจำได้
Mariza Clinic ด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับผม
ได้ค่ะ น้องนุนิวอวยพรหน่อยลูก
ครับ ก็วันนี้เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อม แล้วก็ Mariza Wellness Clinic ครับ ก็ขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญผมกับเฮียมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ Mariza Wellness Clinic อยู่กับพวกเราไปนาน ๆ เลยครับ แล้วก็กิจการเฮง ๆ รวย ๆ เลย
<laughs>
ครับ
ปีที่ แปด นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมพบกับความ Infinity ของ Marisa Clinic นะคะ
อา
แน่นอนค่ะ แคมเปญดีๆแบบ Infinity แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะ สายวายสุดฮอตนะคะ มาเป็น Brand Ambassador ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แบบ Infinity ในปีที่ แปด ค่ะ ปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่โควิดไปนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากมาตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงตอนนี้
สำหรับงานเฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษนี้นะคะของทาง Mariza Wellness Clinic จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องการมีสุขภาพดีแล้วก็ความงามแบบองค์รวม สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Mariza Wellness Clinic ทั้ง หก สาขานะคะ หรือจะสอบถามผ่านทางออนไลน์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Marisa Clinic ได้เลยนะคะ